ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความเปลี่ยนแปลงที่เป็นตัวแปรในการขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจ ทรัพยากรมนุษย์เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนทิศทางของโลกในทุกๆด้าน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงเป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนากำลังแรงงานของประเทศ รวมถึงผู้ประกอบกิจการให้มีความก้าวหน้า มั่นคงทางอาชีพ และขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ และโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC โดยมีบทบาท หน้าที่ และภารกิจที่สำคัญ ดังนี้ 1. การพัฒนามาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ 2. การฝึกอบรมฝีมือแรงงาน 3. การดำเนินงานภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ด้านการพัฒนามาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ มาตรฐานฝีมือแรงงาน เป็นข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดระดับความรู้ ความสามารถ และทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพในสาขาต่างๆ ซึ่งผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานจะได้รับหนังสือรับรอง ซึ่งสามารถนำไปใช้ประกอบในการหางานทำ สร้างโอกาสความก้าวหน้าทางอาชีพ และได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมตามฝีมือ รวมถึงสถานประกอบกิจการ สามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาอัตราค่าจ้าง หรือการเลื่อนระดับ เลื่อนตำแหน่ง สร้างความเป็นธรรมให้กับพนักงาน ลดข้อขัดแย้งในการบริหารบุคลากรได้ และกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ยังส่งเสริมให้มีการจัดทำมาตรฐานฝีมือของผู้ประกอบอาชีพภายในองค์กร เพื่อใช้วัดระดับทักษะฝีมือเฉพาะตำแหน่งงานในสถานประกอบกิจการของตน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน และการบริหารงานได้อย่างมีคุณภาพ อีกทั้งยังส่งเสริมให้ภาครัฐและเอกชน เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพื่อรองรับการทดสอบมาตรฐานฝีมือได้อย่างทั่วถึงอีกด้วย และเพื่อเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมให้แรงงานไทยไม่หยุดที่จะพัฒนาศักยภาพ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จึงเป็นหน่วยงานหลักในการจัดแข่งขันฝีมือแรงงานในแต่ละสาขาอาชีพ ทั้งในระดับภาค ระดับชาติ และระดับอาเซียน เพื่อเฟ้นหาสุดยอดแรงงานก้าวสู่การแข่งขันในเวทีโลกต่อไป ด้านการฝึกอบรมฝีมือแรงงาน คือภารกิจหลักของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน สู่การเป็นแรงงานคุณภาพ ผ่านทางการฝึกอบรมให้แก่แรงงานใหม่ เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ และทัศนคติที่ดี ถูกต้องตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน ในฐานะแรงงานฝีมือ พัฒนาทักษะฝีมือแรงงานให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ฝึกอาชีพให้แก่ผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี เพื่อให้สามารถไปประกอบอาชีพอื่น หรืออาชีพเสริมควบคู่ไปกับการทำอาชีพเดิม การฝึกเพื่อประกอบอาชีพอิสระให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย ทั้งประชาชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทหาร ผู้ต้องขัง เป็นต้น การดำเนินการต่างๆ ดังกล่าว มีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้บริการอยู่ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ และเพื่อพัฒนาแรงงานที่ต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จัดให้มีหน่วยงานเชี่ยวชาญเฉพาะทาง พัฒนาศักยภาพแรงงานสู่ความเป็นเลิศขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาทักษะแรงงานในหลากหลายมิติ ดังนี้ สถาบันพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ หรือ อาดา จัดตั้งขึ้นเพื่อยกระดับฝีมือให้แก่กำลังแรงงานในภาคส่วนนี้ให้มีคุณภาพ รองรับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์ มารา จัดตั้งขึ้นเพื่อผลิตกำลังแรงงาน รองรับเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมเป้าหมายแห่งอนาคต โดยเฉพาะในกลุ่ม New S-Curves ศูนย์ฝึกอบรมงานเชื่อมมาตรฐานสากล เป็นศูนย์ฝึกอบรมงานเชื่อมที่ได้รับการรับรองจากสถาบันการเชื่อมสากล สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติ มีภารกิจในการพัฒนาขีดความสามารถในการทำงานของแรงงานในอนุภูมิภาค ด้วยการแลกเปลี่ยนทักษะความรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยีชั้นสูง การฝึกการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน การพัฒนาหลักสูตร สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพ มีภารกิจในการพัฒนาทักษะฝีมือที่ถูกต้อง และมีมาตรฐานการให้บริการสุขภาพครบวงจร เพื่อรองรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการ เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2557 อันมีเป้าหมายในการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด ซึ่งกำหนดแนวทางพัฒนาแรงงานแบบบูรณาการไว้ในทุกด้าน ดังนี้ 1. ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน ด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์ให้สถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้าง 100 คนขึ้นไป ต้องส่งเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยยกเว้นการส่งเงินสมทบกองทุนให้แก่สถานประกอบกิจการที่ดำเนินการพัฒนาลูกจ้างของตนเองจำนวนร้อยละ 50 ขึ้นไป จากจำนวนลูกจ้างที่มีอยู่ รวมถึงส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการรับนักเรียน นิสิต นักศึกษาเข้าฝึกงาน โดยให้สิทธิประโยชน์ในการนำค่าใช้จ่ายการฝึกอบรมไปขอรับการยกเว้นภาษีเงินได้อีกจำนวนร้อยละ 100 2. ส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพพัฒนาความรู้ความสามารถและพัฒนาประสิทธิภาพของสถานประกอบกิจการ รวมทั้งส่งเสริมความปลอดภัยแก่สาธารณะจากการทำงาน จึงกำหนดให้ผู้ที่ทำงานในสาขาอาชีพ ตำแหน่งงาน หรือลักษณะงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะ ตามที่กระทรวงแรงงานประกาศกำหนด ต้องผ่านการประเมินและได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งกระทรวงแรงงานได้ประกาศให้สาขาอาชีพช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ เฉพาะสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร เป็นสาขาอาชีพแรก นอกจากนี้ยังมีกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน สนับสนุนให้เงินกู้ยืม และให้เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนกิจการใด ๆ ที่ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาฝีมือแรงงาน ทั้งด้านการฝึกอบรม การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และการประเมินความรู้ความสามารถให้แก่พนักงานของตนเองอีกด้วย 3. กำหนดให้มีการจัดทำสมุดประจำตัวสำหรับใช้บันทึกประวัติของบุคคลในเรื่องต่างๆ เช่น ด้านการศึกษา การฝึกอบรม การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน การประกอบอาชีพ และการทำงานที่ผ่านมา เพื่อประโยชน์ในการจ้างงาน การสมัครงาน การติดต่อราชการ การประเมินรับรองความรู้ความสามารถ ซึ่งจะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อแรงงานในการประกอบอาชีพต่อไป กรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังคงไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาศักยภาพและมาตรฐานแรงงานไทย มุ่งสู่ไทยแลนด์ 4.0 และก้าวสู่การแข่งขันในเวทีโลกอย่างมั่นใจ สร้างอาชีพให้กับประชาชนอย่างมีคุณภาพ และส่งเสริมผู้ประกอบการให้สามารถพัฒนาองค์กรไปในระดับสากล นำพาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เพื่อบรรลุผลตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีต่อไป